ณตอนนี้นะครับ เวลาเราพูดถึงดาราคนหนึ่งชื่อวินเบนซิน Vin diesel เราก็มักจะนึกถึงบทบาทของเขาใน Fast and Furious กว่า 10 ภาค ที่เริ่มจากการปล้นกลายเป็นการกู้โลก อย่างพี่ดอมหรือ Dominic Torretto ทว่าสำหรับผมแล้ว เจาะจงคือผมและพ่อผม เราสองคนไม่ได้จำ Vin diesel ในบทนั้น แต่เป็นบทของ anti-hero ในอดีตจากไตรภาคริดดิกครับ เอเลี่ยนนักรบที่ต้องเอาตัวรอดจากภยันอันตรายมากมายในอวกาศ วันนี้ผมเลยพามาดูว่าริดดิกเขาต้องเจอกับเอเลี่ยนสุดโหดมากี่เผ่าพันธุ์กันแล้ว สำหรับใครที่ไม่รู้จัก Riddick เนี่ยมันเป็นภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟในสมัยก่อนครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว มันเลยเป็นภาพยนตร์ที่อยู่ในความทรงจำผมครับ ถ้าไม่ชอบมาดูก็ซื้อแผ่นตามตลาด โดยตัวเรื่องมันจะเป็นภาพยนตร์ออกแนว anti-hero ครับ เกี่ยวกับชายชาวเอเลี่ยนสายพันธุ์หนึ่งที่ต้องหลบหนีจากการตามล่า เป็นหนังที่สนุกมากๆในสมัยนั้น โดยเฉพาะภาค 2 Chronicle of Riddick ที่มันเป็นเหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่ไปเลย จนทำให้ Riddick มันเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากๆในสมัยเด็กครับจำได้ว่าเสื้อกล้ามดำหัวโล้นกับแว่นตากันแสงนี่คือโคตรเท่ เท่กว่าพี่ดอมหลายเท่าครับ ถ้าใครดู Riddick แล้วไปดู Fast เนี่ยจะรู้เลยว่าพี่ดอมเนี่ยคือพยายามเท่ แต่ Riddick นี่คือ Born to be ทว่าก่อนที่ตัวไตรภาคมันจะออกแนวเป็นซูเปอร์ฮีโร่ขนาดนั้น ตัวมันก็เคยเป็นเหมือนกับหนัง horror มาก่อนครับ ในภาพยนตร์ภาคแรกสุดของไตรภาค Riddick อย่างฝูงค้างคาวฉลามสยองจักรวาล หรือ Pitch Black ภาพยนตร์ที่เป็นตัวเปิดศักราชของตัวละคร Riddick ขึ้นมา ก็จะถูกต่อยอดขยายเรื่องราวของชายปริศนาคนนี้ คือที่ว่า horror เนี่ย ใจจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเวอร์ไปไหมนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมองเอเลี่ยนของลิลลี่สกอตเป็น horror หรือเปล่า เพราะว่า Pitch Black มันออกแนวเดียวกันเลยครับ กลุ่มคนที่ต้องเอาตัวรอดจากเอเลี่ยนที่เหมือนกับหลุดมาจากนรก เพียงแค่เอเลี่ยนที่พวกเขาเจอ พวกมันไม่ได้มาแค่ตัวเดียว แต่มันมากันเป็นหมื่นเป็นแสนตัว ซึ่งจริงๆ เมื่อพูดถึงเอเลี่ยน ตรงนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของไตรภาคริดดิกเลยก็ว่าได้ครับ เพราะในตลอดทั้ง 3 ภาค เราก็จะมีโอกาสได้เห็นเอเลี่ยนแปลกๆไล่กินคนอยู่ตลอดเวลา เป็นอุปสรรคขนาดใหญ่ที่ริดดิกต้องหาทางเอาตัวรอดไปให้ได้ เริ่มกันที่ภาคแรกครับ Pitch Black และ bioraptor Setting ของ Riddick มันจะเป็นจักรวาลในอนาคตครับ บ้างบอกว่าอีก 500 ปี บ้างบอกว่าภายในศตวรรษที่ 28 ตรงนี้มันไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด เอาเป็นว่าอนาคตอันห่างไกลแล้วกันครับ ตอนนั้นมนุษย์เนี่ย พวกเขาได้ออกตั้งถิ่นฐานในอวกาศจนลืมเรื่องราวของโลกไปหมดแล้ว อาจจะมีวัฒนธรรมความเชื่อบางอย่างที่หลงเหลือ หรือถูกส่งต่ออยู่บ้าง แต่ส่วนมากถ้าไม่สูญหาย ก็ล้วนถูกหลงลืมไปหมดแล้ว มีการตั้งอาณานิคมบนดาวดวงต่างๆมากมาย จนทำให้สปีชีส์โฮโมเซเปียนพัฒนาแยกย่อยออกไปเป็นซับสปีชีส์อีกมากมาย แตกต่างกันออกไปในสภาพแวดล้อมบนดวงดาวต่างๆ หนึ่งในนั้นคือริดดิกครับ นักรบชาวฟิเรียนที่ได้รอดตายมาจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของอาณาจักรเนโคมองเกอร์ 25 ปีหลังจากนั้นริดดิก เขาเป็นที่เลื่องชื่อลือชาในฐานะของฆาตกรที่อันตรายที่สุดในจักรวาล มันเลยทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของทหารรับจ้าง ตำรวจ นักล่าค่าหัวมากมาย และหนึ่งในนั้นคือชายคนหนึ่งชื่อวิลเลียมเจจอห์น ที่สามารถจับริดดิกตัวเป็นๆได้ ซึ่งเพื่อไม่ให้มันมีเรื่องเกิดขึ้นตามมา หรือไม่ต้องพบเจอกับปัญหาอีก ตัวจอห์นเขาจึงตั้งใจขนย้ายตัวริดดิกผ่านการโดยสารระยะยาวบนยานพาณิชย์ลำหนึ่ง ชื่อฮันเตอร์เกรสเนอร์ ซึ่งระหว่างที่ยานลำดังกล่าวมุ่งหน้าไปยังจุดหมาย ผู้โดยสารทุกคนไม่เว้นแม้แต่ตัวกัปตัน อยู่ใน cryosleep ระบบ autopilot มันก็ได้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาครับทำให้ตัวยานบินเข้าไปในส่วนหางของดาวหาง จนทำให้ตัวยานได้รับความเสียหายอย่างหนัก และต้องลงจอดฉุกเฉินในทันที ซึ่งดวงดาวที่ใกล้ที่สุดณขณะนั้น มันคือดวงดาวทะเลทรายรหัส M6117 ภายในระบบสุริยะ M344/G ที่เนื่องจากความแปลกประหลาดของวงโคจร มันเลยทำให้ตัวมันเป็นระบบสุริยะที่ไม่มียานลำไหนย่างกรายเข้าไป เหตุการณ์ในครั้งนั้น มันได้ทำให้ผู้โดยสารส่วนใหญ่เสียชีวิตครับ รวมถึงตัวกัปตันเองด้วย ลงเรือเพียงแค่นักเดินทางไม่กี่คนเท่านั้น โดยไม่นานขณะที่พวกเขาอยู่บนดาวแห่งนั้น ผู้รอดชีวิตทั้งหมดก็ได้ทราบถึงสาเหตุที่ว่าทำไมมาถึงไม่มีใครอยากย่างกรายเข้ามาในระบบสุริยะแห่งนี้เลย M6117 มันเป็นดวงดาวทะเลทรายที่อยู่ในระบบสุริยะที่มีดาวฤกษ์ถึง 3 ดวงครับทำให้กลางวันเนี่ยมันยาวนานเป็นสิบๆปี หรืออาจเรียกได้ว่าไม่มีวันจบเลยก็ได้ ทางเดียวที่มันจะมีกลางคืน คือมันต้องเกิดสุริยคราสขึ้นมาเท่านั้น นอกจากนี้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มนุษย์ได้เหยียบบนดวงดาวแห่งนี้ จริงๆมันกลับกันเลยครับ มันเคยมีทีมนักวิจัยได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว เพียงแต่พวกเขาไม่ทราบเลยว่าณจุดหนึ่งดาวแห่งนี้มันจะเข้าสู่ความมืด ส่งผลทำให้อุปกรณ์ต่างๆของพวกเขาที่ต้องอาศัยพลังงานแสงอาทิตย์ มันใช้งานไม่ได้ และณตอนนั้นครับ ทีมนักวิจัยก็ได้ทราบว่าดวงดาวแห่งนี้มันคือนรกของจริง และหลังจากเหตุการณ์นั้น มันก็ไม่เคยมีใครมาเยือนดวงดาวแห่งนี้อีกเลย เหตุการณ์พุ่งชนดังกล่าวมันได้ทำให้ริดดิกหลุดออกมาจากการคุมขังครับ ส่งผลทำให้จอห์นที่ในตอนนั้น หลอกทุกคนว่าเขาเป็นตำรวจได้นำทีมผู้รอดชีวิตออกตามล่าริดดิก ทว่าระหว่างการเดินทาง มันก็ทำให้พวกเขาทราบถึงความไม่ชอบมาพากลบนดวงดาวแห่งนี้ กลุ่มผู้รอดชีวิตได้ไปพบกับซากกระดูกของสิ่งมีชีวิตมากมาย เยอะจนขนาดสามารถเรียกที่แห่งนี้ว่าสุสานได้เลย อีกทั้งพวกเขาก็พบด้วยว่า ขนาดของโครงกระดูกส่วนใหญ่มันมีขนาดมหึมามากๆ ใหญ่กว่าช้างบนโลกหลากหลายเท่า จนทำให้พวกเขาเกิดความสงสัยครับ ว่าอะไรที่มันสามารถทำขนาดนี้ได้ และเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าสิ่งนั้น มันคือต้นเหตุที่ทำให้ M6117 กลายเป็นดาวรกร้างแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งขณะที่กลุ่มผู้รอดชีวิตมุ่งหน้าออกตามหาริดดิกและได้เจอกับสุสานดังกล่าว พวกเขาก็ไม่ทราบเลยครับว่า พวกเขาไม่ได้ตามล่าริดดิกแต่ถูกริดดิกสะกดรอยตามอยู่ต่างหาก โดยณจุดหนึ่งของการเดินทาง ผู้รอดชีวิตทั้งหมดได้เดินทางไปพบกับศูนย์วิจัยที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ ที่นั่นพวกเขาไม่พบใครเลย แต่มันก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ เพราะที่นั่นพวกเขาได้พบกับยานที่สามารถพาพวกเขาออกจากที่แห่งนี้ได้ พร้อมกับข้อมูลของงานวิจัยบางส่วน และโมเดลของระบบสุริยะดังกล่าว กลุ่มผู้รอดชีวิตได้เจอกับ bioraptor ครั้งแรกก็ตอนที่พวกเขาอยู่ที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้ครับ ในตอนนั้นมันมีผู้รอดชีวิตคนหนึ่งโดนคนชื่อซีกสังหาร เนื่องจากถูกคิดว่าเป็นริดดิก ตัวซีกเลยจำเป็นจะต้องเอาศพไปฝัง และจุดนั้นมันก็คือตอนที่ซีกได้โดน bioraptor โจมตี ส่งผลทำให้เขาเสียชีวิตตามไป และไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย หรือมันเป็นแผนของริดดิกกันแน่ ตัวริดดิกเขาตั้งใจอยู่ที่นั่นด้วยครับ มันเลยทำให้เขาโดนจับตัวกลับไป และถูกกล่าวหาว่าเป็นคนสังหารซีก ริดดิกเลยบอกกับคนในกลุ่มไปว่า ให้ลองลงไปสำรวจหลุมศพดู มันเลยทำให้กลุ่มผู้รอดชีวิตทราบครับ ว่าริดดิกไม่ใช่ตัวการ แต่มันมีตัวอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใต้ดิน ทว่าในตอนนั้น มันก็พูดได้ไม่เต็มปากครับว่า คนในกลุ่มเชื่อว่ามันมีสัตว์ประหลาดอยู่ใต้ดินจริง ๆ จนกระทั่งช่วงหนึ่ง ตอนที่ทั้งหมดกำลังเตรียมตัวหาทางทำให้ยานใช้งานได้ ผู้โดยสารคนหนึ่งเขาได้เข้าไปในห้องมืดภายในศูนย์วิจัยครับ และทำการเปิดหน้าต่างให้แสงเข้ามา โดยไม่ทราบเลยว่าภายในห้องนั้น มันมี bioraptor เป็นฝูงซ่อนอยู่ มันเลยทำให้ผู้โดยสารคนดังกล่าว เรียกว่าเละครับ และทำให้คนอื่นๆตระหนักได้สักทีว่ามันมีอสุรกายอยู่บนดาวดวงนี้จริง ๆ แต่ที่แย่ยิ่งกว่านั้นจำโมเดลระบบสุริยะได้ไหมครับ ไอ้เจ้าโมเดลนั้นมันบอกกับกลุ่มผู้รอดชีวิตว่า อีกไม่นานดาวดวงนี้จะเข้าสู่ความมืด เป็นตอนกลางคืนที่ไม่มีใครทราบเลยว่ามันจะยาวนานขนาดไหน กลุ่มผู้รอดชีวิตจึงต้องพยายามหาทางทำให้ยานกลับมาใช้งานได้ครับ ทว่าเมื่อภารกิจนั้นจบลง มันก็เหมือนจะสายเกินไปแล้วครับ สุริยคราสมันเริ่มขึ้นแล้ว เชื่อกันว่า bioraptor มันเป็นสัตว์ท้องถิ่นที่อาศัยบน M6117 ครับ แต่มันก็น่าสงสัยที่เนื่องจากตัวมันเป็นสัตว์ที่มีความไวต่อแสงมากๆ ในเรื่องเนี่ยไม่ต้องแสงอาทิตย์ก็ได้ครับ แค่แสงไฟธรรมดาธรรมดาไม่ก็แสงไฟจากสัตว์พวก bioluminescent แค่นั้นมันก็มากพอสามารถทำให้ตัวมันบาดเจ็บได้แล้ว แต่ว่าทำไมสัตว์แบบนั้น มันถึงอาศัยอยู่บนดวงดาวที่แทบไม่มีกลางคืนเลย ไม่รู้ว่าการวิวัฒนาการไปเล่นตลกอะไร จนทำให้มันกลายเป็นแบบนี้ มันเลยมีทฤษฎีเกิดขึ้นมาครับ บอกว่า bioraptor มันอาจจะไม่ใช่สัตว์ท้องถิ่นที่ native อยู่บนดาวดวงนี้ก็ได้ แต่เป็นสิ่งมีชีวิต alien species มากกว่า เป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว มันก็อาจจะเป็นอาวุธชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้นมา คือไม่ว่ายังไงครับ bioraptor ตัวมันก็ไม่มีทางเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแน่ๆ อย่างแรกครับเรื่องจำนวน ภายในภาพยนตร์ตัว bioraptor นั้นมันมีจำนวนมหาศาลมากๆครับ อารมณ์ประมาณมดในรังหนึ่งรังได้เลย ที่มีจำนวนตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 ตัว ผมเลยมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ สิ่งมีชีวิตต่างๆ ถ้าพวกมันอยู่ตามธรรมชาติของมันในพื้นที่ของมัน ไม่ว่ายังไงครับ มันก็จะมีระบบควบคุมประชากรอยู่เสมอ จะอายุขัยก็ดี นักล่าก็ดี เรียกว่ามันไม่มีทางที่ bioraptor พวกนี้ พวกมันจะสามารถมีจำนวนเท่ากับมดอย่างที่เราเห็นได้ เพราะยิ่งมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องใช้พลังงานมากขึ้นเท่านั้น และในเมื่อบนดวงดาวแห่งนี้ มันไม่มีอะไรเลย แล้ว bioraptor มันจะเอาอาหารจากไหนมาสร้างพลังงานในการขยายพันธุ์ และดูจากขนาดตัวของ bioraptor แล้ว มันก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่ครับ พวก bioraptor พวกมันไม่ได้มีขนาดเท่ากับมดนะครับที่จะใช้พลังงานไม่เยอะ แต่นี่ตัวมันใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่ามนุษย์ประมาณ2เท่าได้ มันเลยต้องใช้พลังงานมากกว่าด้วยเช่นกัน ผมเลยคิดว่าร่างของพวกมันเนี่ยจะต้องประสบกับปัญหาขาดแคลนอาหารอย่างแน่นอน ทำไมจำศีลและตื่นขึ้นมาหาอาหารทุกครั้งตอนกลางคืน พวกมันก็ต้องกินกันเอง แต่ก็ดูจากสภาพดาวแล้วถึงมันตื่นขึ้นมา พวกมันก็ไม่มีอาหารให้กินอยู่ดี และเรื่องที่2ครับ คือเรื่องที่มันสามารถสังหารสิ่งมีชีวิตเกือบทุกอย่างบน M6117 ได้ ตามธรรมชาติอีกเช่นกันครับ คุณคิดเหรอครับว่าธรรมชาติจะปล่อยให้สิ่งแบบนั้นเกิดขึ้น ตามข้อที่1เลย เพื่อกันไม่ให้ทุกอย่างมันเกินควบคุม ธรรมชาติจะสร้างผู้ล่าของ bioraptor ขึ้นมา อยู่สูงกว่าในห่วงโซ่อาหาร กรณีเดียวที่ bioraptor จะกวาดล้างทุกอย่างบนดาวดวงนี้ได้ คือถ้ามันไม่พัฒนาจนหลุดออกจากห่วงโซ่อาหารแบบมนุษย์ พวกมันก็ต้องไม่ได้อยู่ในห่วงโซ่อาหารบนดาวดวงนี้ตั้งแต่แรก scenario แบบเดียวกับที่กบสายพันธุ์หนึ่งมันบุกออสเตรเลียครับ กบพวกนั้นมันเป็น alien species มันเลยไม่มีผู้ล่าที่สามารถรับมือกับพิษในผิวหนังของพวกมันได้ และเมื่อไม่มีผู้ล่า มันก็ไม่มีตัวคุมจำนวนประชากร จนทำให้กบพวกนี้ ตัวเลขณปัจจุบันอยู่ที่ราว200 ล้านตัวนะครับทำลายระบบนิเวศทุกอย่าง ลองคิดดูถ้ากบพวกนี้มันใหญ่กว่ามนุษย์2เท่ามันจะเป็นยังไง ลักษณะทางร่างกายของ bioraptor จริงๆมันค่อนข้างตามชื่อไทยเลยนะครับ ตัวมันเป็นส่วนผสมระหว่างค้างคาวและฉลาม ในด้านสรีระจะมีความคล้ายค้างคาวมากกว่า เหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมากกว่าสัตว์ปีก ผิวหนังสีขาวซีดของมันเป็นจุดที่บ่งบอกว่าร่างกายของมันไม่มีเม็ดสีคอยป้องกันแสงแดดเลย ขาสองข้างมีขนาดใหญ่โตและโก่งไปด้านหลัง เพื่อให้สามารถรับน้ำหนักร่างกาย และรักษา balance ของตัวเองจากความแตกต่างของขนาดหัวและหาง คือถ้าขาไม่แข็งแรง น้ำหนักตัวจะเทไปด้านหน้าครับ หรือในส่วนของปีก อย่างที่บอก ตัวมันเป็นค้างคาวครับ มันเลยทำให้ปีกของ bioraptor มันมีลักษณะเป็นพังผืดที่ไม่มีขนปกคลุม แต่ก็ทางนี้มันดันไม่ได้คล้ายกับปีกของค้างคาวขนาดนั้น โครงกระดูกของมันมีความคล้ายกับนกมากกว่า คือลองไปดูปีกค้างคาวนะครับ ปีกของพวกมันจะเป็นมือขนาดใหญ่ที่มีพังผืดอยู่ระหว่างนิ้ว แต่ปีกของ bioraptor มันเหมือนจะเป็นพังผืดล้วนๆไปเลย ไม่มีอะไรอยู่ระหว่างกลางที่คอยตรึงพังผืดไว้ หรือส่วนหัว ส่วนที่น่าจะเด่นที่สุด หัวของ bioraptor มันจะมีลักษณะเป็นเสี้ยวพระจันทร์ครับทำไมถึงมันจะใหญ่ แต่มันก็ลู่ลมมากๆ มีความเป็นอากาศพลศาสตร์อยู่สูง ทำให้มันสามารถบินได้อย่างรวดเร็ว สร้างแรงต้านน้อย รวมถึงมีแกนยื่นออกมาจากด้านข้างด้วยที่บริเวณปลายมีลักษณะคล้ายกับดวงตาทำให้หัวของ bioraptor มันคล้ายกับฉลามหัวค้อนครับ แต่ก็ตามจริงแล้ว เนื่องจาก bioraptor มันอาศัยอยู่ในความมืด ตาที่เราเห็นมันควรจะเป็นตัวหลอกครับ ตาจริงๆของมันอยู่แทบจะติดกับพระจันทร์เสี้ยวเลย และถึงผมจะบอกว่าตา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตาครับ ออกแนวเป็นหูมากกว่า เป็นอวัยวะที่สามารถรับเสียงและเอามาสร้างภาพได้แบบ Echolocation ระบบการรับรู้ยอดนิยมของสัตว์ประหลาดในโลกภาพยนตร์ นอกจากนี้เลือดของ bioraptor มันยังมีสีน้ำเงินเข้มด้วยครับ เนื่องจากในน้ำเลือดของมันเนี่ย ข้อมูลบอกไว้ว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าเฮโมโปรตีนสูง ซึ่งเฮโมโปรตีนพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในโลกของเรานะครับ แต่เท่าที่ผมทราบมา มันคือกลุ่มใหญ่ๆของสารประกอบโปรตีนที่มีอนุพันธ์ธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบ เฮเมเฮโมหรือฮีม มันคือชื่อของอนุพันธ์ธาตุเหล็กที่เอาไว้จับออกซิเจน ไม่ได้การันตีว่ามันเป็นสีน้ำเงินแต่อย่างใด ถ้าจะเอาน้ำเงินจริงๆ ต้องเป็นเฮโมไซยานีนครับ คล้ายกับเม็ดเลือดเฮโมโกลบิน เพียงแต่จะมีธาตุทองแดงเป็นส่วนประกอบด้วย ทำให้มันเป็นสีน้ำเงิน และขนโมเลกุลออกซิเจนได้น้อยกว่า เฮโมไซยานีนขนได้1โมเลกุลออกซิเจน ส่วนเฮโมโกลบินเนี่ยขนได้4ออกซิเจน ทำให้เราสามารถพบเฮโมไซยานีนหรือเลือดสีน้ำเงินได้ในสัตว์ที่มีร่างกายขนาดเล็ก ส่วนเฮโมโกลบินที่ขนออกซิเจนได้เยอะ เราก็พบได้ในสัตว์ขนาดใหญ่ โดยในตัวภาพยนตร์นั้น มันไม่ได้มี bioraptor แค่ชนิดเดียวนะครับที่เราเห็น แต่มันมีแบบตัวเล็กอยู่ด้วย ถ้าใครจำได้ ย้อนกลับไปในห้องมืดที่ศูนย์วิจัย สิ่งที่สังหารผู้รอดชีวิตคนนั้น ก็คือ bioraptor ตัวเล็ก ที่เราสามารถอนุมานได้ว่าพวกมันเป็นตัวอ่อนของ bioraptor ครับ ทว่าในเรื่องของวัฏจักรชีวิตแบบเต็มๆ มันก็ไม่มีใครร่วงรู้นะครับ ตัวเรื่องไม่ได้บอกไว้ว่ามันขยายพันธุ์ยังไง แต่ก็ไม่พ้นออกลูกเป็นตัวอยู่ดี จากที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่สิ่งที่ค่อนข้างน่าสังเกตคือ bioraptor ตัวเล็ก มันคือพวกแรกครับที่ออกมาจากรังก่อนเมื่อเกิดสุริยคราสทั้งที่ตอนนั้นมันยังไม่มืดสนิทด้วยซ้ำ ในแง่หนึ่งมันอาจจะหมายความว่าตัวอ่อนพวกนี้มีความทนทานต่อแสงแดดมากกว่าตัวโตเต็มวัยก็ได้ ไม่ก็อาจจะเป็นพฤติกรรมในฝูงครับที่ให้ตัวอ่อนออกล่าก่อน นี่คือทั้งหมดในส่วนของ bioraptor นะครับ มาต่อกันที่ภาค 2 Chronicle of Riddick กับ Crematorium Hellhound ในภาค 2 นี้ ตัวเรื่องไม่ได้โฟกัสไปที่การเอาตัวรอดแบบภาคแรกแล้วนะครับ แต่มันจะเป็นการเล่าเรื่องของ Riddick เลย ตามชื่อเรื่อง Chronicle of Riddick เป็นการเปิดจักรวาล Riddick อย่างเป็นทางการ สังเกตได้จากที่ภายหลังภาคนี้ครับ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Riddick มันจะถูกเปลี่ยนชื่อ อย่าง Pitch Black มันก็ถูกเติม Chronicle of Riddick นำหน้า เป็น Chronicle of Riddick ภาค Pitch Black โดยภาคนี้มันจะเป็นเรื่องราวหลังออกจาก M6117 ได้ประมาณ 5 ปีครับ Riddick ได้ย้ายมาอยู่ที่ดวงดาวแห่งหนึ่งชื่อ UV6 เป็นดาวที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ใช้ชีวิตชิลๆอยู่ที่นั่น จนกระทั่งมันได้มีนักล่าค่าหัวมาตามหาเขา จนทำให้เขาทราบครับว่า คนที่ตั้งค่าหัว Riddick คือหนึ่งในสองคนที่ Riddick พาออกจาก M6117 Riddick เขาเลยออกตามล่าหวังหาทางปลดค่าหัวของตัวเอง ก่อนที่มันจะพาเขาไปเจอกับเนโครมองเกอร์ เนื้อเรื่องหลักๆ คือ ผู้นำจักรวรรดิเนโครมังเกอร์มีความเชื่อว่าชาวฟิเรียน AKA ริดดิกจะเป็นคนสังหารเขา เป็นสิ่งที่ปรากฏในคำทำนายด้วยเหตุนั้นเนโครมังเกอร์เลยทำการล้างบางดาวฟิเรียนครับ และเมื่อพบว่าริดดิกยังรอด เขาก็เลยออกตามล่าริดดิกด้วย ขณะเดียวกันริดดิกก็มีเป้าหมายอื่น คือไปช่วยเด็กคนหนึ่งคนเดียวกับที่เขาเคยช่วยบนดาว M6117 ตอนนี้เด็กคนนั้นโตเป็นสาวและติดคุกอยู่ ริดดิกเลยตั้งใจให้กลุ่มนักล่าจับตัวไปครับ เพื่อให้พาไปส่งที่คุกแห่งนั้น ขณะมีเนโครมังเกอร์ตามมาติดๆ เอเลี่ยนในภาคนี้ เอาตรงๆนะครับ ตัวมันปรากฏออกมาไม่ถึงนาที เป็นเอเลี่ยนที่อยู่ในคุกบนดาวเครมาโทเรีย ดาวในระบบสุริยะอิกนีออน และตั้งอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์มากที่สุด มันเลยทำให้พื้นที่บนดาวดวงนี้ มีอุณหภูมิต่างกันแบบสุดขั้ว แค่รุ่งเช้านะครับ มันจะมีอุณหภูมิสูงถึง 375 องศาเซลเซียส ขณะที่ตอนกลางคืนมันจะติดลบได้ถึงลบ182 องศา ซึ่งด้วยความแตกต่างขนาดนั้น มันเลยทำให้ตัวดาวเครมาโทเรีย มันเป็นเตาไฟแช่แข็งครับ เหมือนกับดาวพุธ ทุกอย่างบนพื้นผิว ถ้าอยู่บนซีกกลางวันก็โดนเผาจนไม่เหลือแม้แต่ขี้เถ้า กลางคืนก็หนาวตายได้ง่ายๆ จริงๆ ชื่อครีมาโทเรีย มันก็น่าจะมาจากคำว่า cremation นะครับ ที่แปลว่าการเผาศพ ซึ่งด้วยอุณหภูมิสุดขั้วนี้เอง มันเลยทำให้มันไม่มีสิ่งมีชีวิตใดบนดาวดวงนี้ครับ เอเลี่ยนในภาค 2 ตัวมันไม่ใช่สัตว์ท้องถิ่นครับ แต่มันคือเอเลี่ยนดัดแปลงที่ถูกตัดต่อพันธุกรรม แล้วเอามาปล่อยในคุกที่ริดดิกมาเยือน โดยลักษณะของเอเลี่ยนตัวนี้ มันจะคล้ายกับเสือชีต้าครับตระกูลแพนเทอร์ แต่ไม่ได้มีขนสลวยสวยเก๋แบบนั้น แต่ออกแนวเป็นแผงหนามแข็งคล้ายเกล็ด ตัวมันสามารถเปลี่ยนสีได้จากดำเป็นแดง เมื่อพวกมันรู้สึกถึงอันตราย ไม่ก็ขณะล่าเหยื่อ มีดวงตาคล้ายกับริดดิกครับ เป็นตาแมวที่ถูกดัดแปลงมาทำให้พวกมันเห็นได้ดีในความมืด มีแค่นี้ครับสำหรับข้อมูล ไม่มีแม้กระทั่งชื่อ แต่ในกลุ่มแฟนๆเนี่ยเขาเรียกกันว่า Crematorian Hellhound หมานรกแห่งเครมาโทเรีย ขณะที่ตัวมันเป็นแมว สุดท้ายครับภาค 3 Riddick และมัดเดมอน ในภาค 3 นี้ มันเป็นช่วงหลังจากที่ Riddick ได้กลายเป็นผู้นำของเนโครมังเกอร์ครับ กลายเป็น Lord Marshal จากที่ความเชื่อของพวกนั้นบอกไว้ว่าฆ่าได้ก็ได้ครอง ถ้าสังหารผู้ปกครองสูงสุดของเนโครมังเกอร์ได้ ก็ได้เป็นผู้นำ และริดดิกก็ทำได้ แต่ใครมันจะไปยอมล่ะครับ ไม่นานหลังจากที่ริดดิกได้กลายเป็น Lord Marshal เขาก็ถูกทรยศครับ คือในตอนนั้นเนี่ยตัวริดดิกมีเป้าหมายออกตามหาดาวบ้านเกิดของตัวเอง แต่ก็ต้องพบว่าตัวเขาถูกพามาดาวดวงอื่น เป็นดาวรกร้าง ถูกทิ้งให้ตาย และที่นี่มันก็คือดาวที่เราได้เจอกับมัดเดมอน คือใน Riddick ภาค 3 นี้ ตัวเรื่องพยายามกลับไปเป็นแบบ Pitch Black ครับ กลุ่มคนที่ต้องเอาตัวรอดจากเอเลี่ยนที่เหมือนกับหลุดมาจากนรก องค์ประกอบทุกอย่างเหมือนกันหมดแบบเด๊ะๆเหมือนอย่างจำนวนคน มีตัวฮา มีตัวบ้า มีตัวเคร่งศาสนา มีตัวละครที่เกี่ยวข้องกับภาคแรก โดยตัวเรื่องไม่ได้บอกไว้นะครับว่าดวงดาวแห่งนี้มันคือดาวอะไร สิ่งที่เราได้ยินเกี่ยวกับชื่อของดาวดวงนี้เนี่ย คือนี่มันไม่ใช่ดาวฟิเรีย มีแค่นั้น สิ่งที่เรารู้จริงๆ คือดาวดวงนี้มันเป็นที่อยู่ของ Mud Demon สิ่งมีชีวิตลักษณะคล้ายกับไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ที่ไม่มีแขน มีสองขาที่ขาแต่ละข้าง มีกรงเล็บสองกรงเล็บ ไม่มีดวงตา และมีหางคล้ายกับแมงป่องที่สามารถฉีดพิษใส่เหยื่อได้ ซึ่งตามปกติแล้ว ในฤดูแล้ง Mud Demon พวกมันจะอาศัยอยู่ใต้ดินของดาวดวงนี้ครับ ใต้ดินที่ว่าคือไม่ใช่อุโมงค์ใต้ดิน แต่จะฝังตัวลงไปในดินเลย ไม่ก็แช่น้ำอยู่ในบ่อโคลน เนื่องจากผิวของมันเนี่ยต้องเปียกอยู่ตลอดเวลา พวกมันจึงไม่ขึ้นมาโดนอากาศหากไม่จำเป็น เวลาที่พวกมันล่าในฤดูแล้ง พวกมันจะใช้หางของตัวเองโผล่ขึ้นมาจากบ่อโคลนครับ แล้วก็ทิ่มใส่เหยื่อ ตัวพิษจะแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เหยื่อไม่สามารถขยับตัวได้ ก่อนที่ตัวจริงของมันจะโผล่มา แล้วค่อยลากร่างของเหยื่อลงไปในบ่อโคลน ทว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ดาวดวงนี้มันเข้าหน้ามรสุม หรือไม่ก็ฤดูฝน คือในตัวเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเมฆฝนขนาดใหญ่เลยนะครับทำให้พวกผู้รอดชีวิตเนี่ยไม่ทราบว่า ฝนมันจะตกอีกนานแค่ไหน เป็นวัน เป็นเดือน เป็นปี และเมื่อถึงตอนนั้น พวก Mud Demon พวกนี้ พวกมันก็จะผุดขึ้นมาจากดินและออกล่าแบบสัตว์นักล่าจำพวกไฮยีน่า สิงโต ล่ากันเป็นฝูง เอาจำนวนและความ aggressive เข้าว่าทำให้ถ้ามันมีสิ่งมีชีวิตใดอยู่บนพื้นตอนฝนตก ทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่ต้องกลายเป็นอาหารของ Mud Demon ไปทั้งสิ้น แต่ทั้งนี้ Mud Demon มันไม่เหมือนกับ bioraptor นะครับ แม้ Mud Demon มันจะดูเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจต่อกรได้ ตัวใหญ่แรงเยอะเขี้ยวแหลมมีพิษจำนวนเป็นร้อยเป็นพัน แต่พวกมันก็ไม่ถึงขนาดทำให้ดาวดวงนี้ตายแบบไม่มีสิ่งใดเลย คือบนดาวดวงนี้มันยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่ครับ และตัวพิษมันก็ไม่ได้ถึงขนาดตายในทันที มันคือแมงป่องนั่นแหละครับ ถ้าตัวเล็กก็พิษเยอะ ตัวใหญ่พิษน้อย เพียงแค่ตัวใหญ่ในที่นี้ มันใหญ่จนเข็มพิษเนี่ยมันเหมือนกับหอกอะครับ ไม่ตายจากพิษ แต่ตายจากการเสียเลือด แถมถ้าเราใช้พิษของมันอย่างถูกวิธี เราก็สามารถทำให้ร่างกายสร้างแอนติโดตขึ้นมาได้ด้วย เป็นสิ่งที่ริดดิกทำเพื่อเอาตัวรอดจาก Mud Demon แต่ก็ถึงจะเป็นแบบนั้น มันก็ไม่ได้หมายความว่าริดดิกเขาจะสามารถรับมือกับ Mud Demon ได้แบบตรงๆครับ ถ้าตอนปกติหน้าแล้งมีตัวเดียวริดดิกอาจจะมีแต้มต่อเยอะหน่อย แต่ถ้าฝนตกเมื่อไหร่หนีเท่านั้นครับ อย่าอยู่ แม้เขามีภูมิต้านทานพิษมันก็ไม่ช่วย นั่นก็เป็นทั้งหมดของ 3 เอเลี่ยนในจักรวาลริดดิกนะครับ น่าเสียดายเหมือนกันที่แต่ละเรื่องเนี่ย ตัวมันไม่ได้โฟกัสไปที่เอเลี่ยนเหล่านี้มากเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับเอเลี่ยนของลิลลี่สกอตที่เราได้เห็นวัฏจักรชีวิตเลย เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของริดดิกเพิ่มเติม คอมเมนต์คำว่าครอบครัวครับ แล้วผมจะมาทำ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วย ในวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
There is no life I know to compare.
With pure imagination, living there, you'll be free if you truly wish to be.